Channel นะคะ วันนี้ส้มจะพาเพื่อนๆมาดูต้นหม่อนนะคะนี่คือต้นหม่อนที่ออกดอกออกออกผลเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาทาตกแต่งให้เป็นสวนแบบไหนเนี่ยเราก็เราต้องการให้เป็นพุ่ม เราก็ตัดแบบเป็นพุ่ม ถ้าเราต้องการให้เขาเป็นเอ่อ สะพานหรือว่าเป็นเอ่อ
อุโมงค์
เป็นเป็นอุโมงค์อะไรเงี้ยเราก็สามารถที่จะทำการตัดตกแต่งกิ่งนะคะ ตามที่เราต้องการได้เลยนะคะ ค่ะเดี๋ยวเรามาดูต้นหม่อนที่เราจะ ริดใบนะคะ แล้วก็ตัดตกแต่งกิ่งกันนะคะ วิธีการเนี่ยค่ะ เราสามารถดึงออกได้เลยนะคะ ใช้มือเรานี่แหละค่ะ ดึงไม่ยากค่ะ ดึงใบออกให้หมดเลยนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าต้นจะตาย เหลือแต่ก้าน นะคะ ก็ทำอย่างเงี้ยค่ะ ทุกๆ ทุกก้านเลย ก้านไหนที่เราจะ ไม่ต้องการเราก็ตัดได้เลยนะคะ เพื่อนๆไม่ต้องกลัวว่าเขาจะตายนะคะ เดี๋ยวเขาก็จะออกเป็นใบใหม่ ยอดใบแล้วก็กิ่งกิ่งใหม่นะคะ
มีลูก มีลูก ต่อ
ค่ะพอหลังจากที่เราตัด กิ่งทั้งหมดนะคะริดใบออกทั้งหมดแล้วเนี่ย เดี๋ยวเขาก็จะออก ใบใหม่แล้วก็ออกลูกใหม่นะคะ นี่คือต้นหม่อนที่เราอดน้ำแล้วห้าวัน หลังจากที่เราอดน้ำแล้วเราตัด แต่งกิ่งนะคะ พอเราตัดแต่งกิ่งเสร็จเนี่ย เราก็ตัดใบของเขาออกให้หมดนะคะ นี่คือผ่านมาหนึ่งอาทิตย์เนี่ยค่ะ ก็เขาก็จะออกยอดอ่อนช่ออ่อนนะคะ แล้วก็ออกลูก นะคะ ก็เราก็รอผล ลูกเนี่ยสุกนะคะนะคะ ลูกเต็มเลย นะคะ เราก็ค่อยทำการเก็บ นะคะ เนี่ยค่ะ ไม่ต้องกังวลนะคะ เวลาตอนที่เราตัดแต่งกิ่งแล้วก็ริบใบออกให้หมดเนี่ยค่ะ ไม่ต้องกลัวว่าเขาจะตายนะคะ ต้นหม่อนเขาก็จะทำการ เจริญเติบโตนะคะ ออกยอดออกช่อใหม่ๆ แล้วก็ออกผลนะคะ ก็เป็นแบบนี้ทั้งปีนะคะ ปีหนึ่งก็จะออกประมาณสาม สามรอบนะคะ สามเดือนครั้งหนึ่ง ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูต้นหม่อนนะคะ
ที่เราตัด
ที่เราตัดแต่งกิ่งไว้นะคะ หลังจากที่เราตัดกิ่งต้นหม่อนเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็นำกิ่งเนี่ยค่ะ มาแช่น้ำยาเร่งราก ตามที่เราได้ทำคลิปไว้ก่อนหน้านี้นะคะ พอเราแช่น้ำยาเร่งรากเสร็จนะคะ เราก็นำต้นหม่อนมาปักชำลงในดิน อันนี้คือเป็นต้นหม่อนที่เราปักชำเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเห็นได้ว่าประมาณสักเอ่อ อาทิตย์หนึ่งอะค่ะ ต้นหม่อนเนี่ยก็จะเริ่มงอกใบออกมานะคะ เนี่ยค่ะ เราก็ ทำการแบบว่ารอให้ให้เขาออกรากให้ดีนะประมาณสักหนึ่งเดือนนะคะเราก็ค่อยทำการไปปลูกนะคะแล้วก็อย่าเพิ่งใส่ปุ๋ยอะไรมากนะคะก็คือปักแล้วก็รอให้เขาปรับตัว ค่ะก็เดี๋ยวเราก็จะไปนำไปปลูกกันนะคะตอนนี้คือเขาออกใบเรียบร้อยละ ตอนที่ตัดกิ่งต้นหม่อนนะคะอย่าให้เกินห้าตานะคะเพราะว่าถ้าเราตัดสูงไปเนี่ย การที่น้ำเลี้ยงนะคะเราลดน้ำไปเนี่ยน้ำเลี้ยงจะส่งไปถึงต้นลำต้นเนี่ยปลายลำต้นเนี่ยจะยากก็คือตัดพยายามอย่าให้เกินห้าตานะคะสังเกตนี่คือตาของต้นหม่อนนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าก็พยายามตัดประมาณนี้ค่ะอย่าให้เกินห้าตาแล้วก็นะคะเราก็นำมาใส่ถุงหรือว่าใส่อุปกรณ์ที่เราเตรียมไว้นะคะก็จะเป็นอะไรก็ได้นะคะถ้าเป็นถุงนี้ก็ง่ายนะคะเวลาที่รากออกมาแล้วเราก็สามารถที่จะตัดถุงแล้วก็นำลงปลูกได้เลยรากก็จะไม่ขาดนะคะ